สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเอาออกจากชีวิตเราไปเลยก็คือเ่าความหวังแต่ก็ตามที่มีลมหายใจเราต้องมีความหวังเสมอความหวังในวันที่ชีวิตเราไม่ดีคนก็จะมองว่าเป็นความเพ้อเจ้อแต่มันไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าภายใต้ความหวังนั้นเราลงมือทาอะไรบ้างถ้าเราหวังแล้วเรานอนเฉยอันนั้นเรียกว่าเพ้อเจ้อ แต่ถ้าเราหวังแล้วเรายังทำอยู่ทุกวันเราอยากตั้งใจอยากจะมีชีิตที่ดีทุกวันลงมือต่อทุกจอที่เล็กๆของเราเนี่ยที่มันอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสนที่ไม่รู้มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ยังมุ่งมั่นเพ่่ะทตามภายใต้ความหวัง,งเป็นเสมอ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามอย่าหมดความหวังให้รู้สึกว่าข้างหน้ามันมีเรื่องที่ดีรอเราอยู่เสมอจนความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นของที่แตกมันคือของที่พร้อมจะอยู่กับเราในวันที่ทุกอย่างไปได้สวยไปได้ดีและพร้อมที่จะวิ่งออกจากเราไปในวันที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดดังนั้นสิ่งที่เราต้องรักษามันไว้เสมอก็คือระดับของความเชื่อมั่นคนหลายๆคนอา,อาจจะเคยประสบความสำเร็จอะไรมาสักอย่างหนึ่งเสร็จแ,แล้วเราทําอะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วเราล้มเหลว ไอ้ความเชื่อมั่นระดับเดิมที่เราเคยไปถึงตรงนี้แล้วเพียงแค่เรากระโดดเพิ่มขึ้นมาอยากจะทำขึ้นมาสูงขึ้นเพราะมันตกมันตกกลับื้ที่พื้นหมดเลยทําไมเราไม่ลองจําดูบ้างว่าเราเคยอยู่ตรงนี้แล้วก็เรียกมันลับมาวิธีการเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยมีสิ่งเดียวที่เรียกได้คือกําลังใจแล้วแปลกกาลังใจไม่ใช่สิ่งที่คนรอบๆข้างฟอกหูเราแต่หลังเราเขาทำได้ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง่อยู่ที่ตัวเราและวิธีการ เก็บรักษาความเชื่อมั่นค่อยๆเติมกําลังใจให้ตัวเองก็คือแม้ในวันที่แย่ที่สุดแม้ในวันที่เคยจิตว่าล้มมาที่อย่างให้ยึดความหวังเป็นที่ตั้งแล้วค่อยๆเกอจิตชิ้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆก็เหมือนเก็บเงินคนที่ไม่เคยเก็บเงินได้เลยพราะเก็บเงินหลักพันได้สมองก็จะเริ่มคิดต่อว่าถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันต้องถึงหมื่นพอวันที่ถึงหมื่นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าัวเองมันต้องใส่เพราะแตะแสนได้เราก็จะไปสองแสนห้าแสนเริยนความเชื่อมั่น ไม่ใช่การตะโกนแอกปากบอกทุกคนว่าเราแข็งแกร่งเราเชื่อว่าเราทําได้แต่มันคือการกค่อยๆก่อกิ้ดสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเก็บรักษามันไว้แล้วก็ไปสู่ที่เราต้องการภายใต้ความหวังที่คอยเป็นตัวดึงหรือตัวนําทางเราอยู่ตลอดเวลา